สวัสดีค่ะ นี่นะคะเพื่อนน้องอยู่ตรงนี้นะคะ ทุ่งนาฟาร์มนะคะเพื่อนๆทุ่งนานะคะ ฟาร์มนะคะ น้องๆอืมวันนี้วันวันนี้มีความสุขมาก อากาศดีมากนะคะ อากาศดีมากนะคะ สดต้นไม้นะคะ สิบเจ็ดพฤษภาวันชาติประเทศนอร์เวย์นะคะ เพื่อนๆ ดูนะคะ ดูนะคะ นานะคะ นานะคะ ตรงนี้นะคะ ถึงนะคะ อากาศดีมาก ฟาร์มนะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ ไหมคะ คะ ทุ่งนานะคะ เจ้าหัน ทาวิโอนิด นะฮะ นะคะไอ้รถแทรกเตอร์นะคะ เพื่อนๆอยู่ฟาร์มนะคะ นะคะ ไม้ ดอกไม้ สวยไหมคะ วิตลิต วิดีโอฟอร์โชว์สดต้นไม้ นะ
Du bruker jo bak.
ตรงนี้นะคะ
Ja, du har jo tapt her, sett.
อ่ะไหนไหนวิดีโอยัง ทำ โนเวนะคะสดต้นไม้นะคะ อีดักนะคะ อืม ค่ะ ค่ะแท็กเตอร์นะคะ ฟาร์มมาดามพรนะคะ สวยมาก คุณปะค่ะ สำรวจฟาร์มนะคะ ตอน ฮันกุก เวตแกน ฟาร์มนะคะ พี่น้องแดดดี ดี สิบเจ็ดพฤษภาวันชาติประเทศนอร์เวย์นะคะเพื่อนๆ อยู่แต่อยู่หุ่นละซ้อนไหมเดี๋ยวค่ะบินแชร์ไหมหุ่นละซ้อนอย่าโอเคเดี๋ยวซ้อนอย่าเสียไหมเนี่ยเนี่ยนิดโอเคโอเค ตรงนี้นะคะ ไทยแลนด์ สดต้นไม้นะคะ ประเทศนอร์เวย์นะคะ สวยมาก โอเคนะคะ บ๊ายบาย รักนะคะอืม